เราจะมีอีกหนึ่งสายในปิดท้ายในช่วงของ HorrorHour ของเราคืนนี้นะฮะเป็นสายเซเลบดีกว่านะครับบอกได้เลยว่าพี่คนนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่ ทำช่องเกี่ยวกับ วิจารณ์หนัง นะครับบางทีก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณแบบว่า spoil เล็กๆบ้างหรือ spoil ทั้งเรื่องบ้างนะครับเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งที่ สนิทชิดเชื้อกับพวกเราพอสมควรนะฮะเป็นพี่ท็อปหนอนหนังรีวิวครับใครที่เคยติดตาม HorrorHour EP 60 นะครับพี่ท็อปหนอนหนังก็ไปร่วมนั่งถ่ายทอดประสบการณ์ที่ เมรุวัดแห่งหนึ่งแถวๆนนทบุรีนี่เองนะครับมาครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ท็อปอยู่กับต้านะครับพี่ตอนนี้อยู่ในรายการ HorrorHour สุขสยองขวัญครับพี่ท็อปครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับคุณต้าและสวัสดีชาวเรืออาวทุกทุกท่านเลยครับ
ครับ ฮะวันนี้พี่ท็อปมาเป็นสายปิดท้ายประจำค่ำคืนวันศุกร์วันนี้พี่ท็อปมีเรื่องราวประสบการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงบ้างเชิญเลยครับพี่ท็อปครับ
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะตอนสมัยเด็กๆเรื่องนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปช่วงสมัยผม มัธยมนิดนึง นะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของผมกับแก๊งเพื่อนๆแหละครับเราก็ชอบไปทำนู่นทำนี่ผมจะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนอยู่ไม่กี่อย่างดนตรีนั่งสังสรรค์กันปาร์ตี้กัน
อืม
แล้วก็มันก็จะมีหลายๆครั้งที่เรา จะชอบ เล่าเรื่องผีกัน
ครับ
ไอประเด็นพวกนี้ผมว่ามันเป็นเรื่อง ที่ทุกๆคนชาวเรื่องอาวหรือใครที่ชอบฟังเรื่องผีเรื่องหลอนอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ
คงน่าจะมีประสบการณ์อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว
ฮะ
แต่ประเด็นคือตอนนั้นเนี่ยในช่วงผมมัธยมเนี่ยผมได้สูญเสียเพื่อน หนึ่งคนไป
ครับ
จากอุบัติเหตุ
อ้อ
นะครับ ผมขอเล่าในส่วนของอุบัติเหตุก่อนนะก็คือ
ได้ครับ
วันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็สังสรรค์ปาร์ตี้กันปกติเราเป็นพวกสายนี่ด้วยครับคุณต้าคือเราเป็นแก๊งนักดนตรี
ครับ
และตะเวนประกวดตามต่างจังหวัด
อ้อ
มันจะมีเวทีแบบเล็กๆบางทีเราก็ภูมิใจในเวทีของเรานะไปประกวดตามต่างจังหวัดชนบทอะไรเงี้ย เราก็ไปประกวดปุ๊บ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  มีอยู่คืนนึงคือเราก็นั่งสังสรรค์ปาร์ตี้
ครับ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ เครื่องดื่มหมด
ฮะ
เพื่อนก็ออกไปซื้อ ตอนที่ออกไปซื้อก็คือเพื่อนคนนี้เขาไม่ได้กินเหล้าอะไรไม่ได้ดื่ม
ครับ
มากมายเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่า เขา ก็ตัดสินใจ
ฮะ
เป็นคนอาสา ออกไปซื้อเครื่องดื่มเหล่านั้นเอง
ครับ
สถานการณ์ก่อนหน้านี้
ครับ
มันมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นมันส่งผลให้พวกเราไม่อยากจะให้มัน
เออ
ออกไปคนเดียว
ครับ
มัน เราก็เลยให้แฟนของมันเนี่ยไปเป็นเพื่อนมัน
อืม
ผมพูดไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
นะครับผม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือปกติเราก็กินข้าวกัน
ครับ
เราก็ตั้งปาร์ตี้สังสรรค์กัน
อืม
เรา รู้ตัวอีกทีก็คือเพื่อนผมขับ มอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วก็ ขับด้วยความเร็ว ไม่เห็นรถบรรทุกก็คืออัดเข้าท้ายรถบรรทุกเสียชีวิตคืนนั้น
โอ้โฮเออๆๆๆ
ครับผมแต่ เรื่องราวก่อนจะมาถึงตรงเนี้ย มันมีเหตุการณ์ที่ ผมจำไม่เคยลืม
ครับ
ก็คือเราไปกัน4คนวันนั้นมันจะเป็นงานประกวด
ครับ
ผมจำได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรา ไม่ได้นอนเพราะว่าเรามีซ้อมดนตรีนู่นนี่เราหมกมุ่นมากครับเรื่องดนตรีตอนนั้นแม่งแบบคือเป็นช่วงวัยที่ ผมแม่งเลิกเล่นเกมเพราะเล่นดนตรีเลย
ครับ
ประมาณนั้นเลยครับแล้ววันก่อนหน้านี้เราก็มีเล่นดนตรีมีอะไร
อืม
นะครับผม แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยครับเราก็เดินทางกัน
อืม
ทั้งวันนะครับก็ไปถึง จังหวัด สุราษฎร์นะครับไป
ครับ
ออกไปทาง จังหวัดสุราษฎร์หนึ่งแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับไปนอนที่บ้านของเพื่อน ในวงนั่นแหละครับไปตั้งวงกินเหล้ากัน
อืม อืม ครับ
เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ มันเคย บอกให้ฟังบ่อยๆว่าบ้านมันเนี่ยชอบมีเหตุการณ์ประหลาดแปลกๆมันจะชอบเห็นแบบ เหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างเช่นแบบว่าเดินไปนู่นไปนี่เจอ เห็นผงเห็นผีอะไรมันก็เล่าให้ฟังเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อืม
แต่วันนั้นคืนนั้นนะครับ
ครับ
เราก็ไปเล่นดนตรีตามปกติเราก็ไปแข่งปุ๊บปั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 ๊บอ่ะไม่ชนะไม่เป็นไรเราชนะไม่ชนะไม่เกี่ยงเราได้เล่นก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็กลับมาเนี่ยครับกลับมาที่บ้านของเพื่อน
อืม
มานั่งสังสรรค์มานั่งสังสรรค์อะไรกัน
ครับ
หลังจากที่เรา สังสรรค์ปาร์ตี้กันเรียบร้อย
ครับ
เราก็เข้านอน
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
ผมอะ จำได้ว่าเรานอนอยู่ในห้อง
ฮะ
มันบ้านมันจะเป็นเหมือนบ้านตามชนบทนึกภาพบ้านชั้นเดียว
ครับ
นะครับพื้นเป็นปูนเปื่อย
เออ
หน้าบ้านติดถนนใหญ่
เออ
ฝั่งตรงข้ามเป็นป่ายาง
ครับ
นะครับ แล้ว ผมกับเพื่อนนอนเรียงกัน4 คน
เออ
ผมเนี่ย มีสติ มากที่สุดในวันนั้นเพราะว่าผมเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์
ครับ อืม
ผมจะกินแพ้แต่ก็กินนิดหน่อย
ครับ
เพราะกินเยอะไม่ได้
อืม
นะครับ ผมจำได้ว่าวันนั้นผม ลุกขึ้นมาฉี่
อืม
ครั้งแรกที่ผมลุกขึ้นมาฉี่เนี่ย ผมว่าผมเห็นไม่ผิด
ฮะ
ผมเห็นไม่ผิด คือที่บ้านเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราอยู่4 คน
ครับ
แล้วก็จะมี ยายของเพื่อน แล้วก็เป็นแม่ของเพื่อน
อืม
ส่วนคุณพ่อเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่วันนั้น
ครับ
ผมจำได้ว่าผมเห็น คนแก่ๆยืนอยู่ฝั่งหน้าต่างคือบนหัวนอนเราอะครับ
อืม
มันจะมีหน้าต่าง
อืม
เราก็เปิดไว้รับลม
ครับ
มันจะมีคนแก่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
ผมเห็นจังหวะที่ผมไปลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมา
ครับ
คือจังหวะที่ลุกไปเข้าห้องน้ำอ่ะผมรู้สึกได้แล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบขนลุกอ่ะขนลุกอะครับ
ครับ
มันมีปฏิกิริยาบางอย่างที่เกิดผมทำให้แบบขนลุกซู่เลย
อืม
ผมก็ไม่ทันได้ สังเกตอะไรนะแต่ผมเดินกลับมาเข้าไปห้องน้ำแล้วเดินกลับมา
ครับ
ก็เห็น คนแก่ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
ผมก็เข้าใจว่าเป็นคุณยายเพราะว่าคนแก่ที่เห็นผมเห็น
ครับ
ผมต้องบอกว่าผมเข้าใจว่าเป็นคุณยายของเพื่อนนะ
อืม
ผมก็ ทักทายอ่ะเนาะก็ไม่ได้พูดหรอกแต่แค่แบบว่ายกมือไหว้แล้วเราก็ทักทายแล้วเราก็ยืนมองเขาสักพัก สิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือเขายืนมองผมแบบ ไม่ได้มีท่าทีจะหืออือด้วยครับ
ยืนเฉยๆสายตาเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆครับคือผมจำได้ว่าผมทักทายผมทักทายก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นเด็กกันเนาะเราไม่ได้รู้จักท่านหรอกแต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าบ้านคุณยายเพื่อนน่ะเขานอนอยู่อีกห้องนึง
เออ ฮะ ครับ
ผมก็แค่รู้สึกว่าโอเคคุณยายเราก็ทักทายแต่ในใจเราก็คิดว่า ยายมาเดินทำอะไรข้างนอกวะ
อืมอืมอืม
ผมก็แบบ ไม่เข้าใจและหาคำตอบไม่ได้
ครับ
ผมก็ยืนมองแล้วก็ อ่ะสักพักหนึ่งนะเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับคุณยายก็ยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
ผมก็กลับมานอน ไม่แน่ใจว่าผมนอนไปนานเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่ว่า ผมอะ ได้ยินเสียงแบบ
อืม
อยู่ที่มุมห้อง
อืม อืม
ซึ่ง เพื่อนผมอะคนที่เป็น หลานเนี่ยเขานอนอยู่ตรงนั้นพอดี
ครับ เออ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าคือก่อนหน้าที่จะมาที่เนี่ย ปกติแล้วเพื่อนผมอะชอบ มีเขาบอกว่าเขามีอาการแบบ ไม่ค่อยสู้ดีไม่ค่อยสบายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ครับ
นะครับ อ่ะกลับมาที่เนี่ยสถานการณ์คืนนี้นะครับผมได้ยินเสียง
อืม อืม
อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของผม
ครับ
ผมจำได้ว่า เสียงนั้นน่ะ มันดังอยู่สักพัก
เออ
จนผมว่าเอ๊ะมันอะไรสักทีวะ
เออเออ
ให้ตายครับ
ครับ
ภาพที่ผมเห็นน่ะ
เออ
มันทำให้ผมตัวเย็นแบบ ปุ๊บจากหัวถึงปลายเท้าผมเลยอ่ะ
อุ้ย
โดยที่ ผมพยายามคือผมลืมตาฟับผมเห็นแวบเดียวแล้วแบบเหมือนเราไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้
ครับ
ภาพที่ผมเห็นคือเป็น คุณต้ากับทุกคนลองนึกภาพนะครับว่านอนกัน4คนขวามือของผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
เออ ครับ ครับ
ในหนึ่งละกัน
อ่า
ผมคนที่สอง
อ่า
แล้วก็มีเพื่อนผมนอนอยู่ขั้นคนที่สาม
ครับ
ส่วนคนที่สี่เนี่ย ภาพที่ผมเห็นก็คือ เป็นคุณยายของเพื่อนผม
อืมอืม
นั่งค่อมอยู่
นั่งค่อมบนตัวคนที่สี่เหรอพี่ท็อป
ไม่ มันนึกภาพว่าเขานั่งยองๆอ่ะ อยู่ บนหลานเขาอ่ะ
ฮะฮะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในสภาพไหนแต่ผมจำได้แค่ว่าเขามันเหมือนเขาไม่ใส่อะไรเลยเหมือนจาก หางตาที่ผมเห็นน่ะเหมือนเขาไม่ใส่อะไรเลย
แก้ผ้า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ ครับ
ผมจำได้ว่าเขาไม่ใส่อะไรเลยขอประทานโทษนะครับ
ครับ
ผมเมคชัวร์ว่าเขาไม่ใส่อะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนเราเห็นหางตาแล้วเราเห็นสรีระของเขาแบบชัดเจนนะครับ
อ่า ครับ
แล้วไอ้เสียงแจ๊บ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 อ่ะ
เออ
มันคือเสียงของ ยายเขาอะ
เออ
เลียแบบเหมือน เลียที่รอบปากหลานเขาอะ
คือ
เออ มันเป็นภาพที่ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร แต่ผมจำได้แค่ว่าวันนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่ากูอยากลุกแล้ววิ่งออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดอะ
ครับ
เออแต่ ผม ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ครับ
ผมผ่านคืนนั้นมาได้ โดยการที่ข่มตา
ฮะ
ในขณะที่ มีเสียงกลางคืนนะครับเสียงมาลงมาแรงพร้อมเสียง
ครับ โอ้โห ขนลุกว่ะพี่ท็อป
ผมจำได้ว่ามันนานมาก
เออ
นานจนแบบ ไอ้เหี้ยผมรู้สึกว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่นานที่สุดแล้วอ่ะ
กับการได้ยินเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอ่ะ
แต่ ผมรู้สึกตัวอีกทีก็คือสว่างเลยเพราะว่าผมว่า ผมน่าจะหลับคือ ผมพยายามข่มคือผมพยายามคือผมอยากจะวิ่งออกจากตรงนั้น
ครับ
มากๆอ่ะแต่ว่าตัวผมแข็ง
ครับ
เย็นตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า
โอ้โห
ไม่สามารถที่จะคือ ให้ตายอ่ะไม่รู้ว่าใครเคยเป็นบ้างแต่ว่ามันไม่สามารถกระดิกได้เหมือนผีอำอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ผมจำได้เลยว่าผมอยากตะโกนแต่ตัวผมอ่ะมันเหมือนแบบ
เออ เออเออเออ
อยู่เงี้ย แต่สุดท้ายอ่ะ ผมก็ผ่านคืนนั้นมาได้โดยที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ
ครับ
ไม่มีใครเชื่อเลย
ฮะ
จนอีกวันหนึ่ง
อืม
เราก็ถึงวันที่ เรากำลังจะกลับกัน
ครับ
แต่ว่า เพื่อนผมอ่ะ ก็ไม่ได้ มันคือต้องบอกว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ติดวันหยุดนะครับเราไม่ได้มีเรียนอะไร
ครับ ครับ
มันก็ ชวนกันว่าเฮ้ย อยู่กันอีกสักวันนึง
อืม
มันไม่ได้ต้องรีบไปไหนนี่
ครับ
เราก็อยู่พักกันตรงนี้อันนี้ก็บ้านไอ้เหี้ย สี่อ่ะเพราะว่าเอาตามลำดับตอนที่นอนนะฮะ
อืม ครับ
บ้านไอ้เหี้ยสี่
อืม
ส่วนตัวผมอ่ะคือ ไม่เอา
อา
ไม่นอน
ฮะ
ยังไงก็ไม่นอน
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะผมมองภาพคุณยายไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ
โอ๊ย เออ
แล้ว วันที่เกิดเหตุเพื่อนผมตาย
ครับ
ก็คือเป็นวันที่ ผมจำได้ว่า แม่วันนั้นนะครับแม่ของเพื่อนนะมีอาการเปลี่ยนไปแบบ แม่ของเพื่อนวันนั้นน่ะผมรู้สึกว่า เขา คุณต้าลองนึกภาพเหมือนคนที่แบบ อยู่ดีๆก็ดูขรึมดูนิ่งดูขรึม
ครับ ครับ
พูดน้อยจากเป็นคนที่
เออ
ปกติเจอลูกหลานก็เข้ามาออกเพื่อน
ครับ
ลูกสี่เรียงลำดับนะครับลูกสี่มันเอ้ยมานู่นนี่นั่นจัดแจงอย่างดี
เออ
วันนั้นเขานิ่ง
ฮะ
คุณยายไม่อยู่ แต่เขาอยู่กับพ่อวันนั้น พ่อเขามาวันนั้นพ่อเขากลับมาพอดี
ครับ
ผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยพ่อเขากลับมา ไม่นานเท่านั้นเองครับ เขาก็ไป
อืม
แล้ววันนั้นนะครับ ผมไม่ได้เจอคุณยายอีกเลยนะ
ตั้งแต่วันนั้นเหรอพี่ท็อป
วันที่เพื่อนผมเสีย
ครับ
วันที่เพื่อนผมเสียคือวันสมมุติวันจันทร์เป็นวันที่ผม
เออ ครับ
เห็นเหตุการณ์นั้นคือวันจันทร์
ครับ
ประมาณวันอังคารเนี่ยนะครับคือต้องขอโทษทีนะครับมันเหตุการณ์มันนานมากผมอาจจะแบบ
เออ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีกระโดดกระโดดหน่อย
ครับ
แต่ประมาณสักวันอังคารนี่แหละ
เออ
ในคืนวันอังคารเนี่ยคือทั้งวันเลยผมไม่เห็นคุณยายเลย
ครับ
แล้วก็เห็นแค่พ่อเขากลับมาแค่แวบเดียวแล้วก็ออกไปด้วย
อืม
สีหน้าท่าทางที่เขาดูแบบ กังวลและกระวนกระวายครับ
ครับ
ก่อนออกไปพ่อเขาก็ มีคุยกับที่บ้านเขานะครับคุยกับลูกเขาคุยกับอะไรเขาวันนั้นทั้งวันผมจำได้ว่า เพื่อนผมอ่ะคนที่จะเสีย
อืม
เขามีท่าทีแบบแปลกๆ
ครับ
แปลกๆในที่นี้คือไม่ได้แบบมีท่าทีประหลาดคือซึมไป
ฮะ ฮะ
เขาดูซึมไป ผมกับเพื่อนยังแซวเลยว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นเมนหรือเปล่าอยู่ดีๆมึง
ครับ เออเออเออ
ก็อารมณ์กระโดดไปมาไปมา เรา ก็อยู่เที่ยวกันแถวนั้น
ฮะ
จนคืนนั้น อย่างที่บอกเราก็สังสรรค์กัน
ครับ
ตามปกติ จนนั่นแหละครับเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนผมออกไป
ฮะ
ด้วยคือท่าทีมันไม่ปกตินะครับ
ครับ
เราก็เลยให้แฟน ของมันไปให้แฟนมันไปด้วย
อืม อืม
เพื่อที่จะได้ไปดูว่าเฮ้ยมึงยังไงเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย มัน ไม่ได้ดื่มมาก
ครับ
นะครับผมก็เลยให้มันออกไปซื้อ
อืม
กับแก้มซื้อนู่นนี่นั่นมานะครับก็เกิดเหตุการณ์ เสียชีวิตณวันนั้นก็คือรถอัดเข้ากับท้ายรถบรรทุก
ครับ ครับ
เออจนวันนั้นน่ะเสียไป
ฮะ
แต่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ ผมก็ไม่ได้เจอคุณยายของเพื่อนคนนั้นอีกเลยนะ
อืม
อืมผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่ผมเจอมันคืออะไรแต่ผมจำได้ว่าคืนนั้นน่ะ ผมภาพที่ผมเห็นน่ะมันติดตาผมแบบ ติดตาผมไปเลยอ่ะ
ครับจนถึงทุกวันนี้
แล้วผมเล่าให้ใครฟังมันก็ไม่มีใครเชื่อใช่ครับใช่
พี่ท็อปเล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมดแต่พี่ท็อปบอกว่าไม่มีเพื่อนคนไหนเชื่อเลย
ครับ
ผมกำลังจะถามพี่ท็อปต่อว่า
ครับ
แล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่ท็อปก็ยังหาคำตอบไม่ได้กับสิ่งที่พี่ท็อปเจอคุณยาย
ใช่ครับใช่ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า สิ่งที่ผมเจอคืออะไรคือเพื่อนผมมันมีน้องสาวนะผมก็ไปหาน้องสาวเพราะเราก็รู้จักกันนะเนาะเราเป็นนักดนตรีในวงเดียวกัน
ครับ ครับ
ผมก็ไม่เห็นคุณยายเลยเนาะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ไปบ้านมันบ่อยก็ได้
อืม
เออเราไม่ได้ครอบครัวเขาอะเนาะเราแค่ไปนานๆทีแต่ตั้งแต่วันนั้นอะผมก็ไม่ ได้เห็น
ครับ
หรือพบเจอ คุณยายของเพื่อนผมเลยนะแม้กระทั่งวันที่ไปงานศพมันก็ไม่เห็น
เออ อืมเออ
อืม
มันสยองมันน่ากลัวแต่
ครับ
สิ่งที่มันยังค้างคาใจพี่ท็อปรวมถึงตัวผมเองและคุณผู้ฟังด้วยคือ มันหาคำตอบไม่ได้
ใช่ คือผมจำได้ว่าผมยังคุยกับเพื่อนเลยว่า เฮ้ยไอ้เฮียสี่เนี่ย แม่งวันที่ตายก่อนที่ตายอ่ะมันมีท่าทีเหมือนคนที่รู้ว่ามันจะตาย
อืม
คืออันนี้เราคิดหลังจากที่มันตายนะครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนที่มันจะตายอ่ะเราก็ไม่ได้มีความคิดแบบนี้
อืม
เราแค่รู้สึกว่าเพื่อนเป็นอะไรวะ อยู่ดีๆแม่งก็แบบ ก็รู้สึกไม่ปกติแต่ผมอ่ะ
ครับ
มีวันนั้นนะผมมีความรู้สึกแปลกๆว่า เฮียหรือว่าเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืนหรืออะไรวะ
เออ
เพราะว่าพ่อเขากลับมาแล้วเขาก็คุยอะไรกันไม่รู้อะ
ครับ
หลังจากนั้นน่ะบ้านเขาก็คือบรรยากาศมันไม่ปกติ
อืมอืมอืม
เออและอีกอย่างหนึ่งวันที่เป็นงานศพเพื่อนผมอ่ะ
ครับ
พ่อแม่เขาไม่ร้องไห้นะ
ฮะ
อืมแต่ว่าเขาก็นิ่งๆตามปกติแต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่เห็น จังหวะที่พ่อแม่เขาร้องไห้เลยอะพวกเราอยู่ช่วยงานพวกเราอยู่นู่นนี่นั่นช่วยเท่าที่เราจะช่วยกันได้
ครับ
แต่พ่อแม่เขาไม่มีปฏิกิริยาเสียใจเลยเขามีแค่ซึมอ่ะอย่างดีก็คือซึมนิ่งไปแต่มันก็นิ่งเหมือนวันที่
ฮะ
หลังจากที่คุณยายผมเจอเหตุการณ์นั้นน่ะ
ครับ
เออ
เอ๊ไม่รู้นะอันนี้ผมเดาเองนะพี่ท็อปนะ
ครับ ครับ
หรือพ่อแม่เขาจะรู้อะไรบางอย่าง ว่ามันจะต้อง จะพูดยังไงดีอะพี่ท็อปคือเราไม่ได้บอกว่าเขามีพิธีกรรมอะไรแปลกๆไม่ใช่นะ
ครับ อ่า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 
แต่เหมือนกับว่าพ่อแม่เขาเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างและ ทำใจไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าอ่ะ
เอออันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้อะเนาะ
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องที่เรื่องเนี้ยหมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวันเนี้ย
ครับ
ผมจำได้ว่าตื่นเช้ามาเนี่ย
เออ
ผมแม่งแบบ คือตื่นเช้ามาด้วยอาการที่ไอ้เหี้ย
เออ
ผมจำได้ว่าผมไป ทักเพื่อนไอ้หนึ่งมั้ง
ครับ
ลากมันมาก่อนว่าเฮ้ยเมื่อคืนมึงได้ยินเสียงเหี้ยอะไรคือไม่มีใครเชื่อผม
เออ
แล้วผมก็ไม่กล้านึกภาพไหมผมก็ไม่กล้าไปแบบ เล่าให้เพื่อนไอ้สี่ฟังหรือผมก็ไม่ได้กล้าเล่าให้แม่ของไอ้สี่ฟังว่าแบบคืออยู่ดีๆจะไปบอกว่าเฮ้ยยายเขาแม่งลุกขึ้นมาแบบ
ครับ
นั่งลุกขึ้นมาค่อมหลานเขาแม่งดูดปากกันกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ
เออ
มันเป็นเรื่องที่เล่าไม่ได้อะผมก็ถามไปแต่ผมก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็แบบไอ้เหี้ยมึงฝันเปล่า
ผมอืม
แต่ผมว่าผมไม่ฝัน
เออ
ผมไม่ฝัน ผมลุกขึ้นมาฉี่
ครับ
ผมจำได้ว่า คุณยายแหละคือมันมืดนะครับแต่ผมจำได้ว่าคุณยายแหละ
ครับ
เพราะท่านก็อายุมากแล้วนะฮะ
ฮะ
คือต้องบอกว่าคุณยายของเพื่อนผมเนี่ยเขาอายุมากแล้วนะเขาจะชอบเดินหลังค่อมๆนะ
ครับ
เขาอายุมากแล้วนะครับแล้วก็ เขาจะเขาเรียกอะไร หัวเขาจะผมหยิกพูดว่าหยิกได้ไหมหยักศกมั้งหยิกหยักศกประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมเวลาเราเห็นมืดๆเราเห็นไกลๆเราจะรู้เลยว่าเป็นท่าน
ฮะ อยากโศก เออ เออ ครับ
เป็นคุณยายเพื่อนผม
เออ
นะครับผมจำได้ว่าคืนนั้นลุกขึ้นมาฉี่ผมเห็นคุณยายยืนอยู่ข้างนอกทีหนึ่งแล้วมองเข้ามาข้างในผมยังทักคุณยายเลยว่าทักด้วยการพยักหน้านะครับยกมือไหว้แล้วก็แบบ
ครับ
ทำไมเราก็คิดในใจเลยว่าทำไมคุณยายไปยืนอยู่ตรงนั้น
เออ
กลางคืนเย็นมากนะครับต่างจังหวัด
แต่เขาก็
เราก็ไม่เข้าใจคุณยายไปยืนทำอะไร
แต่ปฏิกิริยาที่พี่ท็อปเห็นตอนแรกที่เขายืนอยู่ที่หน้าต่างคือเขานิ่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบยิ้มตอบรับเราหรือว่าเขาไม่ได้ถามเราว่าเอ้ยจะไปไหนล่ะไอ้หนุ่มไม่มี
นิ่ง ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีครับแต่จำได้แค่ว่าวันนั้นนะครับแววตาของเขาอ่ะมันเป็นแววตาผมความรู้สึกของผมอ่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นแววตาของ สุนัขหรือแมวเวลาไฟมันสะท้อนเข้าในลูกตาครับลองนึกภาพประมาณนั้น
เออ นึกออกครับ
ประมาณนั้นมันจะเป็นวาววาวแปลกๆอ่ะ
เออ เออ
คือเขาไม่ได้มีกับปฏิกิริยาตอบโต้ผมแต่ว่าความรู้สึกที่ผมเห็นเนี่ย
ครับ เออ
มันก็ชวนขนลุกอ่ะ
เออใช่
ว่าแบบเฮ้ยคุณยายไปยืนทำอะไรแล้วปฏิกิริยาแบบนั้นคือมันไม่ มันไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เออ ผมก็ นะครับนั่นแหละครับ
ครับ
ผมก็อ่ะโอเคทิ้งความสงสัยตัวเองแล้วก็ไปนอนจนได้ยินเสียงแล้วก็เห็น้ภาพ
โอ ย
ที่เห็น
นึกภาพตามที่พี่ท็อปเล่าครับนั่งยองๆบนตัวหลานแล้วก็
ครับ อือฮึ
detail ที่พี่ท็อปมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่พี่ท็อปเห็นคือเสื้อผ้าไม่ใส่
เสื้อผ้าไม่ใส่ขอประทานโทษนะครับเพราะว่าผมเห็นเลยว่านมห้อยอ่ะ
อ่า
อ่าพูดอย่างนั้นแล้วกัน
เออ ครับ
นะครับก็คือเห็นสรีระชัดเจนว่าแบบ ไม่ใส่อะไรอ่ะ
แล้วลักษณะคือเขานั่งยองๆแล้วค่อยๆโน้มตัวไปแล้วก็เอาลิ้นเนี่ยเลียบริเวณรอบปาก
คือผมได้ยิน เสียง
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือผมลืมตามาเห็นก็คือท่านก็คือระยะปากเนี่ยอยู่ใกล้อีกอย่างหนึ่งคือ ความรู้สึกผมอะ เหมือนลิ้นท่านยาวผิดปกติเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย มนุษย์เราอะครับ
ครับ
มันจะ ลิ้นมันก็มีความยาวระดับหนึ่งอะเนาะ
อ่า ครับ
แต่ว่าหน้าของยายกับเพื่อนผมอะ
อ๋อ
อยู่ห่าง กันสักประมาณ หนึ่งสักประมาณนึกภาพว่าเอา มือฝ่ามือเนี่ยตั้งไว้ที่หน้าเนี่ย
หนึ่ง อ่า
หนึ่งฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือเขาเรียกว่าหนึ่งฝ่ามือไหม
อ่า หนึ่งฝ่ามือแนวตั้ง
หนึ่งฝ่ามือประมาณนี้ประมาณนี้
เออเออเออ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ เอามือตั้งไว้ที่หนึ่งมือตั้งไว้ที่หน้านะฮะแล้วหน้าคุณยายเนี่ยจะห่างหนึ่งฝ่ามือ
ครับ โอ
ประมาณนั้นแต่ท่านก็เหมือนกับผมภาพที่ผมเห็นผมจำได้ว่าจะมี
้ย
ท่านเอาลิ้นเลียที่รอบปากเนี่ย
<chuckles> ขนลุกขนลุก
ของหลานคนนั้นนะครับผมแต่ผมก็ ทำอะไรไม่ได้มากกว่า ข่มตัวเองให้นอนเพราะว่า
อืม
มัน
มันร้องไม่ออก
มันร้องไม่ออกมันกระดุกกระดิกตัวไม่ได้
ได้แต่พยายามข่มตาให้ตัวเองให้หลับ
ประมาณนั้น ใช่ใช่เพราะว่าผมจำได้ว่าผมพยายาม ทำอย่างแรกที่ผมพยายามทำคือผมพยายามที่จะคือผมไม่สนใจแล้วนะจังหวะนั้นนะผมไม่สนใจเลยว่า
เออ
เพื่อนผมจะเป็นยังไงคือจะว่าผมเห็นแก่ตัวก็ได้แต่
ครับ
ในใจตอนนั้นคือกูไม่สน
เออ
กูจะวิ่งออกจากตรงนี้
เออเออ
แต่ตัวมันแข็ง
ครับ
แล้ว ผมไม่สามารถแม้กระทั่งร้องออกมาครับ
อืม
ผมจำได้เลยว่า มันเหมือนแบบคนจุกแล้วแบบ
เออเออเข้าใจเข้าใจสถานการณ์นั้นเลยครับโหยขนลุกอ่ะพี่ท็อปน่ากลัวมากเลยคือจังหวะที่แบบเลียน่ะว้าย
อะไรอย่างเงี้ย อืม ครับ ครับ
และนี่ก็คือเรื่องประสบการณ์ที่พี่ท็อปหนอนหนังนะครับมาถ่ายทอด
ครับ
ให้กับพวกเราชาว HorrorHour ได้ฟังกันนะครับพี่ท็อปครับ
ครับผมครับผม
ใครอยากจะติดตามผลงานของพี่ท็อปเข้าไปที่ช่องทางไหนได้บ้างพี่ท็อปเชิญเลยครับ
ครับผมใครที่ปกติเป็นสายดูหนังเนาะ
ครับ
ก็ search คำว่าหนอนหนังใน YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเจอหนอนหนังนะก็ฝากกด
อ่า
Subscribe ด้วยครับ
ครับฝากติดตามด้วย
<laughs> ครับผม
ล่าสุดผมดูที่พี่ท็อปทำสกู๊ป Squid Game
ครับ
เริ่มต้นมาซะดีไม่ spoil แล้วกัน <laughs> ให้ไปดูในคลิปเอาเอง
อ่าลองดูลองดูหลายๆคนคง
ให้ไปดูในคลิปเอาเอง
ถ้าใครเป็นสายดูซีรีส์คงดูแล้วแหละครับเพราะ Squid Game เป็นกระแสมากนะครับ
เออ ใช่ครับ
เป็นกระแสมากเป็นกระแสมาก
แล้ววันนี้ผมก็ใส่เสื้อ Squid Game มาด้วย
ครับ
อ่า <laughs> ได้ครับพี่ท็อปวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่รบกวนเวลาเท่านี้ละกันและเดี๋ยว
เออ ได้ครับ
ถ้ามีโอกาสหรือออกนอกสถานที่แล้ว ยกหูหาพี่ท็อปไปอีกไหมพี่
ได้ครับยินดียินดียินดี
ได้นะ
เราก็เหมือนช่องพี่ช่องน้อง
อ่าแหม
<laughs> นี่ <laughs> ครับ
มิตรภาพดีเลยมิตรภาพดีได้
ยินดีครับยินดีครับกรีนครับ กรีนครับมาได้ครับยินดีเลยครับ
ได้ครับพี่ท็อปวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ